เลือกเอาสามคนจะเอาคนไหน อันนี้คือโอ้ ไปแอบก่อน
มันมันดิ้นไหมคะ
โอ้ โอ้แบกิวแบกิว
ดิ้นค่ะ
แบกิวอ๋อโถอันนี้คือป้องเดียวนะครับโอ้ย
เฮ้ยอย่าไปตามตัวมันนะ
ดูนี่มันอยู่ในวุ้นแล้วเนี่ยชิมไอชาเขียวที่นี่เขาไปชงทำชาเขียวนะ โอ้ดูทุกคนเยอะมากอ่ะ
อันนี้จะเป็นส่วนผสมที่สำคัญที่จะใส่ในยำ
ทุกคนดูนี่รถด่วนนะครับแล้วก็ข้าวเห็นไหมเอ้ยแล้วก็ไอเนี่ยพวกเครื่องเทศ สวัสดียามเช้าในเช้าวันที่สดใส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเองเป็นไงเมื่อคืนหลับสบายดีไหม
หลับสบายค่ะ
หลับสบายครับทำไมพูดเสียงอ่อยจังมากับพี่มันต้องแบบกระปี้กระเป๋ากระดีกระด่าอะไรอย่างงี้
ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ
เออเออพอตกแล้วทำอะไรอยู่
ค่ะ
พอตกแล้วทำอะไรอยู่
หลับค่ะตอนนี้รอพระเอกมาค่ะ
หลับ รอพระเอกใจเย็นๆพี่มีพระเอกมาแล้วเดี๋ยวจะอึ้งเมื่อกี้พระเอกทักมาแล้วว่าพระเอกจะอยู่แถวเนี้ย
ตื่นเต้นค่ะ
นะฮะ ไม่ใช่คนนี้ไม่มายืนรอนานนั่นแหละ
เออคนนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่อะจ้ะเดี๋ยวผมทักทายก่อนทักทายก่อนนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะไปเข้าป่าครับกับแสงมนต์นะแล้วก็มีอิงแล้วก็จะมีน่าจะเป็นคนนี้หนุ่มที่พาไป อันนี้มารอพาไปเข้าป่าไหมครับ ใช่พาไปเข้าป่าไหม ชิบหายแล้วไม่ใช่ว่ะ <laughs> ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอแสงมนต์มาดีกว่าแล้วก็รอพระเอกพี่คนหนึ่งนะแล้วจะมีทีมงานที่พาไปเข้าป่าอีกสองท่านนะเดี๋ยวรับรองวันนี้คืออิงจะได้เข้าป่าไปริมชายแดนไทยเมียนมาที่ที่เราเข้าไปส่องๆเนี่ยนะ
เออ ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่ได้กลับมาฝั่งไทยก็ได้
โอ้
<laughs> เพราะติดใจหนุ่มมนุษย์ <laughs> แล้วหนุ่มหล่อ
ไม่ใช่แล้วมั้งคะ
ไม่ใช่แล้วจ้ะอิงสวยเลือกได้นะ ตามนั้นเลยเดี๋ยวรอพระเอกเรามาเดี๋ยวเราจะทักทายกันอีกทีนะครับพระเอกมาจนได้เอ้ยแล้วอิงยะเห็นพระเอกไหม สวัสดีครับ พี่มาจากชนเผ่าไหนครับเนี่ยหล่อจังเลย
หล่อมากเลย
เอ อรอ รอเลือกได้ก็แหละเลยไม่ยอมมีแฟนเอออันอันนี้อันนี้รู้จักรู้
เราเลือกได้ หัวเราะดังมากเลย
รู้จักคนนี้ไหมครับเนี่ย
รู้จักค่ะ
ใครเนี่ย
น้องอิงค่ะ
เออเอาอีกแล้วไง
ตัวเล็กมาก
เออเนี่ยกอดแล้วเหรอ
มามาถึงก็จับมือเลย
จับกอดแล้วเหรอ เขามีแฟนแล้วว่าทำไงดี
ไม่เลย
นุ่มไตว่าไงดีเขามีแฟนแล้วทำไงดี ไม่เป็นไรครับเออรอต่อไป
เป็นไรคะ
อันนี้เขาหนุ่มไต
อ๋อ
เออ
มาสุขาอ๋อ
เออเออ
สุขาอ๋อ
คือน่ารักไหม เออน่ารักเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขายัดถืออ่าถือกล้องให้พี่หน่อยอ่าถือนะเออดู ดูทีละ เลือกเอาสามคนจะเอาคนไหน
อ่า
กล้ากล้าบอกเปล่า
อ่าคนคนกลางน่ารักครับ
เอาไว้อีกกลับบ้านเลย กลับบ้านบ้านอยู่ลาเชี่ยวไป
เดี๋ยวกลับไม่ถึงบ้าน
กลับไม่ถูกบ้านเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอคนในพื้นที่คนหนึ่งเดี๋ยวจะพาเข้าป่าอันนี้คือชุดเข้าป่าน้องมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รอเลยพี่บอกว่าใส่ขาทรงขาสั้นนะเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวขาหนูไล่นะเนาะปกติก็ไล่อยู่แล้ว
เออคือเข้าเข้าป่าต้องขาลายจะมากับพี่ถ้าไม่ลายไม่ใช่นางเอกช่องพี่นะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรอรอรอเพื่อนร่วมเดินทางก่อนเดี๋ยวเราจะไปกันในโซนบริเวณชายแดนไทยเมียนมาเนี่ยเดี๋ยวไปหาของป่ากันสักสัก
Adventure ในป่า
สักทริปหนึ่งเนาะ
ได้ค่ะ
เออนะตามนั้นเลยเดี๋ยวเจอกันนะครับน้องแสงมนต์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ อชื่นใจได้เจอแสงมนต์วันนี้พาทีมงานพี่ไปไหนเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทีมงานไปหารถด่วนค่ะ กับต้นบุ๊กนะคะ
อ๋อในป่านะ
ใช่ค่ะ
ป่าชุมชนของบ้านรักไทยซึ่งพี่ไม่เคยมาเลย
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเฉพาะคนในท้องถิ่นอ่ะเข้ามาหากินได้นะครับเมื่อกี้หนุ่มๆเอ่อที่ผ่านมาคือสองคนนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ มีอีกคนนึงยังไม่มา
เออ เมื่อกี้พี่มดเห็นแล้วแบบ แล้วก็ถอดเสื้อเลยไม่เข้าใจความหมายของสาวบ้านนี้อ่ะเออขอทักทายหน่อยได้ไหมครับสวัสดีครับโอ้ อันนี้หนุ่มอะไรเนี่ยหนุ่มจีนยูนานว่าหนุ่มละวะเนี่ย
จินยูนานครับ
เออนะเฮ้ยดูดีมากเลยขาดพระเอกอันนี้สวัสดีครับ หนุ่มจีนยูนานหนุ่มไตเนี่ย
ลาวา
หนุ่มละวะเอ้ยทำไมหน้าตาเป็นงั้นน่ะ
แล้ววะ มีน้องพี่รุธค่ะ
<laughs> เอาล่ะเออน้องนุชเมื่อวานนะก็จะมีคนนึงนะเดี๋ยวจะตามมานะ
ใช่ค่ะ
เออนะก็เดี๋ยว
พี่ฟิวค่ะ เดี๋ยวพี่ฟิวตามมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้นางเอกของพี่เอ่อเตรียมตัวให้ให้พร้อมก่อนนะเพราะว่าแกไม่เคยเข้าป่านะยิ่งเห็นยิ่งเห็นหนุ่มหล่อๆมานี่คือไปแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาใหญ่เลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ <laughs>
อ่าใจเย็นนะ
ค่ะค่ะ
เออใจเย็นใจเย็น อ่ามาแล้วเว้ยสาวๆเว้ยเจอจะเจอหนุ่มๆนะครับก็เดี๋ยวให้อ่าน้องๆรู้จักกันอย่างเป็นทางการแล้วเราก็จะเดินทางเข้าป่านะครับซึ่งป่าที่จะไปเนี่ยคือเส้นนี้นะ แต่งหน้าเสร็จอย่างเนี่ยหนุ่มๆมาเต็มเลยหมดหมู่บ้านเลยเนี่ย นั่นแน่แอบจับมือกันอีกนี่แหละมดนี่แหละมดพาไม่ได้เลยจะแฮมนางเอกครับ เส้นทางเข้าป่าก็คือเส้นนี้นะครับก็จะเป็นเส้นทางชุมชนที่นักท่องเที่ยวไม่ได้เข้าไปไม่มีโอกาสได้ไปสัมผัสแต่ว่าผมเนี่ยจะเข้าไปถ่ายทอดเรื่องราวของการใช้ชีวิตบนบ้านรักไทยซึ่งเขาบอกว่าหน้าที่ไม่ใช่หน้าท่องเที่ยวอ่ะเป็นหน้าฝนหน้าที่ไม่ได้ให้คนมาเที่ยวเนี่ย ก็จะทำมาหากินตามปกติใช้ชีวิตตามป่าตามเขาตามดอยหาอาหารจากธรรมชาติแล้วก็ มีการปลูกผักอะไรเงี้ยเลี้ยงสัตว์ก็คืออันนี้คือหลายมุมมองอาจจะไม่เห็นแต่ได้ติดตามชมผมเนี่ยคือเดี๋ยวผมจะให้ดูวิถีชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่รวมทั้งความอุดมสมบูรณ์ในบ้านเรานะครับเดี๋ยวเจอกันไปเราเดินขึ้นเขามาแล้วครับตอนแรกว่าจะขับรถยนต์มาไงแต่ว่าน้องบอกว่าทางลื่นมากก็เลย เดินมากันดีกว่าเพราะเขาบอกว่ามีหนอนไม้ไผ่อยู่แล้วก็ไม่ไกลนะครับเพราะว่าหนอนพวกนี้จะมาหากันบ่อยนะ น้องอิงเราก็เลยแบบเออสบายเลยเตรียมตัวมาซะดิบดีเลยแค่อยู่แค่นี้ นะ
ค่ะ
อิงก็จำหนอนไหม
กล้าสิคะ
เออก็กินหนอนไหม
กล้าค่ะ
เออพอๆพี่มดเลย
จ้า
พี่มดกินทุกอย่าง
กินทุกอย่าง
แสงมนแล้วก็จริงๆทางนี้มันมีไปสุดๆไล่ไหมหรือว่ายังไงถ้าเส้นเนี้ย
อันทางนี้นะคะจะเป็นเส้นทางไปวัดอ่าเส้นทางเก่าค่ะ
อ๋อพี่ว่าไปวัดที่
ไปวัดรักไทยข้างบนนี้ค่ะ
อ๋อนี่นะเส้นทางเก่าอ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็พอเขาไปทำเส้นทางใหม่อันนี้จะใกล้กว่า
ก็เลยประมาณเส้นนี้ก็คือน้อยหน่อย
ใช่ค่ะ เส้นทางนี้ไกลหน่อยนึง แล้วก็ทางไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยค่ะ
เจอเจออะไรน้องน้องอิงเจออะไร
แต่ว่ารถ
สับปะรดป่า
เรารถเรารถไปยังไม่สุก
ยังไม่ถูก
อยู่อยู่ในรั้วจ้ะ จะกินแล้วนะน้องสาวเรา
ของเขา
อ่า วันนี้กระปี้กระเป๋าจ้ะ
ถ้าสูบไม่เสร็จแล้วเนี่ย
วันนี้มดจะหัวเราะทั้งวันครับเพราะว่ามดแอบไปกินอะไรมาที่บ้านข้างบ้านแสงมน
สมุนไพร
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 สมุนไพรเลยคะ
ชาที่นี่ไงเมื่อกี้ไปจิบชามาไงแล้วมันกระปี้กระเป๋า
อ๋อ โอ้ยอ่า ทำไงเนี่ยอยากกินวิบากมันเลยอ่ะ
โอ้ แน่
เนี่ย
ทำซ้ำซ่าล้มไม่เข็ด
เราไม่เห็น
นะเดี๋ยวไปดูหนุ่มๆฟันเอาหนอนไม้ไผ่แล้วก็แสงมนต์บอกว่าจะเอาหนอนไม้ไผ่มาทำเป็นเมนูคล้ายๆของจีนยูนานนะ
ค่ะเป็นยำใบชาสดค่ะ
อ๋อน้องเขาชื่อแซมมอนเหรอคะ
ยำใบชาสด
ใช่ ไม่รู้จักรู้จักไว้เขาเป็นแฟนคลับน้องมดเนี่ย
ใช
เฮ้ยขอบ่คุณค่ะ พี่มดทั้งวันอ่ะ
เออ ว่าเมื่อไหร่จะไม่มาเอ้ยเมื่อไหร่จะมาสักที
เมื่อไหร่จะไม่มา
เออ นะ
คือวันนี้ มาหารถด่วนใช่ไหมพี่
ใช่
หนูหัวเราะได้ใช่ไหม
ขบวนขบวนสุดท้ายได้จ้ะเดี๋ยวคือจะใส่ชาไงจะหัวเราะยิ่งกว่านี้อีก
อะไรก็ไม่รู้นะ
เออเดี๋ยวแสงมนต์จะเก็บมาให้ดูนะครับนะชาอะไรเอ่ย
ปกติชอบกินชาเขียวนะ
เออ ได้โอกาสจับคอสาวเสื้อมีหนุ่มๆมาถอดเสื้อ มีสองอย่างเดี๋ยวขึ้นไปดูบรรยากาศการเอาหนอนก่อนนะครับอันนี้คือมันชันนะสาวๆมันจะขึ้นมาอีกจะขึ้นมาจริงๆเหรอ
ได้ได้อยู่ค่ะพี่
ค่อยๆข้ามมานะจ๊ะเดี๋ยวมันเกี่ยวขาหนามเยอะจ้ะ ไปดูนะครับว่าน้องๆเจอรถด่วนไหมแสงมน ได้ยินเสียงเออเจอเหรอ
ยังค่ะ
นึกว่าเจอแล้วโอ้โหมีรอยคนมาหาเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเขามาหากันเยอะมากแล้วทีนี้
พี่มาสายไปครับ
ต้นนี้
มาช้าไปใช่ไหม
มาช้าไปก่อน ตัวมันออกไปหมดแล้ว
มันเป็นตัวหรือว่าคนมาเก็บไปหมดอ่ะ
คนเก็บไว้หมดแล้วครับ
เออเห็นรอยเขาตัดเต็มเลยโอ้แต่มีน้ำอยู่อ่ะ
อยากกินเจลลี่ ฮะ
แห้วไม่มี
มันส่วนใหญ่มันจะมีอยู่ป้องข้างบนนี้ใช่ไหม
ครับ มันจะอยู่อย่างเงี้ยครับ
มันจะอยู่แค่ เออมันไม่ลงไปที่น้ำนะ
ครับ
ว้าโธ่ ไอ้บ้านรักไทยก็ มีเยอะนะครับแต่ตอนนี้คือยังยังไม่ไม่เจอตัว จะมีโอกาสได้กินไหมเด็กอุตส่าห์จะทำยำใบชาใส่หนอนน้อยเนี่ยเอ้ยหนอนหนอนไผ่ไผ่เนี่ย
เจตัวนะคะ
ยังพอมีหวังไหม
น่าจะหาได้อยู่ครับ
อ่าเชื่อใจหนุ่มที่นี่นี่อีกสมาชิกหนึ่งท่านนะครับที่เข้ามาหาก่อนหน้านี้ ไป ในที่สุดเราก็เจอกับหนอนแล้วครับนี่ รอมาตั้งนานใส่อิง
นอนรถด่วน
นะเดี๋ยวพี่ขอย้ายเข้าไปดูหน่อยครับโอ้ยหนามเยอะว่ะสาวๆระวังนะ
น้ำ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 พี่ดึงน้ำไป
โอ้ย
พี่ดี
ใครดึงหลังพี่วะ แสงอิงโอ้รู้แล้วแสงอิงแสงอิงดึงหลังพี่เหรอ
รู้เปล่า
แสงมนระวังระวังไผ่เนาะ
ค่ะ
นี่
โอ้ย โดนแล้ว
โอ้ยเจอแล้วครับทุกคน
นี่เจอแล้ว
ได้เจอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
โอ้ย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 เห็นนะระวัง
ใส่
เป็นไรอีก
ชี้พายเปื้อนแล้ว
เพื่อนได้ได้ซุปตาจริงๆเลย
เออจะจะชมคนดูยิ่งชมพี่เยอะอยู่น้องมดไม่ต้องชมพี่แล้ว
ผมไม่เท่าไหร่นะกระดูกกระเดี่ยวไม่ ไม่ดีน่ะ
เออเหรอ
ออกมาแล้วคลานออกมาแล้ว
โอ้นี่นี่หนอนเต็มเลยครับออกจากท่อนี่นี่เห็นป่ะทุกคน โอ้ยบ้านรักไทยยังอุดมสมบูรณ์อยู่เว้ย
อยากเก็บเหรอ
เดี๋ยวให้น้องอิงจับหนอนหน่อยครับน้องอิงไม่ไม่เคยจับหนอน นี่คือใกล้ๆแค่นี้ก็มีน้องแซงมอนปกติเยอะๆอย่างนี้คือเขาให้ให้หากินปกติใช่ไหม
หาได้ปกติค่ะ อันนี้คือเขา
อ๋อโอ้โอ้
โอ้ยมาแล้ว
มาหาก่อนเราหมดแล้ว
อ๋อนี่เขาหาไปเกือบหมดแล้วเรานี่คือมาหาหลังๆเนอะ
ใช่
แต่ก็ยังพอมีกินอยู่ครับเห็นไหม
ถ้าเอาแต่รูปนี่ผมมีนะ
อ่ะ
เอาแต่อะไรนะ
เอาแต่รูปภาพอะมีแต่ของจริงไม่มีหนุ่ม
อ๋อ
ก็เขาหาสมบัติ
บ้านนี้คือจะแซวแซวบ่อยครับอย่าอย่าอย่าว่าหนุ่มบ้านนี้นะเดี๋ยวผมจะให้น้องมดจัดการนะ น้องมดถอดเสื้อทีเดียวหนุ่มๆอ้าปากค้างอ่ะ โอ้ยเอามาก่อนเอาก่อนสาวๆโอ้นี่ได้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 
เราไปออก ไปไปไปเราไปลองไปลองข้างล่างตรงนี้มีหนามนะเอ้ยเอ้ยเท้าเท้า
โอ้ ระวังระวังระวัง ระวังหนามเยอะระวังน้องมดไป
หนามตรงนี้มันมีหนามนะ
อิงค่อยๆไปลงลงไปดูข้างล่างนะครับ อันนี้คือโอ้ ไปแอบกอดน้องแสงมนอีกคือผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีนี่เบื่อจังเลยอ่ะ โอ้ยนี่นี่นี่ อันนี้คือไม่รู้จะมีกี่ปองกี่ป้องนะครับน่าจะมีสองถึงสามมีไหม
มันรวมแล้วครับช่วงนี้
คืออ๋อมันรวมไปแล้วเนาะอ๋อนี่นี่
มันจะอยู่ที่เดียวครับ
นี่ครับทุกคนดู
ตรงนี้ห้อง
โอ้ยังได้อยู่ยังมีตัวเยอะอยู่
มันมันดิ้นไหมคะ
โอ้ โอ้มันไม่ดีเลยจ้ะ
ไม่
มันก็ดึกกระดือจ้ะ นี่ น้องใส่อีกมาถุงมาถุงมา
ทุงทุงทุง
แซลมอนมีถุงไหม
ทุงอะไรอ่ะ ทุงใส่นอนค่ะทุกคน
เออ
อ๋อเดี๋ยว
ถุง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 พูดพูดดีๆถุงถุงพลาสติกนะ
อ๋อ
นี่นี่เอาใบนี้ใส่
เอาตองใหญ่ๆก่อน
เอาตองใส่ตองใส่เดี๋ยวเอาตองใส่ใจเย็นพ่อหนุ่ม ถือถ้าสาวไม่กินหน่อยนี่คือจะไม่กลับจากบ้านรักไทยนะ เอ
<laughs>
อ
นอนเยอะไหมพี่
ก็พอสมควรอะได้เป็นจานอะ
ต่อมาอ๋อ
เต่ามาเอา คือเต่านี่
แต่พี่หน้าแม่รับแขกอ่ะ
เต่าถามหน่อย
เตาถูกใครบังคับมา
ใครบังคับมาใครบังคับมา
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ใครบังคับมา
ยิ้มยิ้ม
ผมเรียกมาเป็นเพื่อนนะ
ยิ้มหน่อย
<laughs>
ยิ้มหน่อยได้ไหม
เออเห็นสาวๆทำเขินเอามามาเอาหนอน มามามาหมอเอาหนอนโอ้ยจะออกหมดแล้วอะ มีอันเดียวเองเหรอ
มัน
พี่พี่เยอะมา
มันรวมแล้วครับ มันมีท่อนเดียวครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ไม่มันมีต้นอื่นไหมหรือไม่มีแล้ว
ถ้าตอนมันยังไม่รวมมันจะมีขึ้นเรื่อยๆครับ
อุ้ย เต่าเต่ามาจากเลื้อยออกมา
อ๋อ เอออย่าอย่าให้เสียของนะโปรตีนทั้งนั้น
คือไม่ต้องแล้วเหรอสองสาวไม่ต้องละได้แล้ว
เขาเขาได้แล้ว นี่ มันมีต้นอื่นไหมหรือมีแค่ต้นสองต้นเอง
ด้านหน้านู้นบอกว่ามีต้นอีกต้นหนึ่งครับ
อ๋อมีต้นหนึ่งโอ้ยเสียดายตัวหนึ่งก็เสียดายพี่ชอบมากสองตัวก็เสียดายโอ้ย
พี่พี่ลองกินสดๆเลยค่ะ
หล่นเต็มเลย เออกินได้นะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะมดมากินดู
หนูหนูไม่กินของดิบค่ะ
อิง
ไหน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 
อิงกินได้จริงอ่ะ
กินได้ค่ะ
อิงมันใจกล้าอยู่แล้วน้องอิงโทษทีครับไปเรียกนู้นนี่เดี๋ยวน้องไม่เข้ากล้องอีก กินกินโชว์หน่อยคือมันเป็นอาหารเป็นโปรตีน
เป็นโปรตีนค่ะ
เบกิวเบกิวเบกิว อมเดี๋ยวจะขายอมอมกลืนกลืนกลืนเลย
กลืนเข้าไป
แบกิว
เรียบร้อยค่ะ อร่อยค่ะ
แบกิว <laughs> แบกิวสาวคือคือมันเป็นอาหารทุกคนอย่าจะมีดราม่านะคือมันกินได้มันสะอาดมันเพิ่งออกจากอ่าไม้ไผ่เออนะ
ค่ะ ไม้ไผ่ค่ะ มันไม่ได้มาจากขี้ดินนะคะ
ปกติออกแอคอะไรเนี่ยคือน้องอีกก็อยากกินอยู่นะครับแต่ว่าคือตอนนี้คือมันหมดแล้วไง
อันเนี้ย ข้าวตอกอร่อยมากเลยไปทำน้ำพริกก็อร่อยค่ะพี่
เออนี่นี่นี่เออใช่อ่ะเดี๋ยวใส่นี้ต่อเดี๋ยวให้สาวๆเรียงใส่นี้ต่อโอ้โหแต่เยอะมากเลยทุกคน ได้เป็นจาน
มีแต่
โอ้ พอไหมเนี่ย
เออไม่พอจ้ะ
หนูอยากเห็นเต่าหัวเราะสักครั้งอ่ะ
เตาใส่ในเนี้ยอืม
เออเต้ากินหนอดแบกิวแบกิว
เต่างอยเต่าเต่าเต่างอย
กล้าไหม เดี๋ยวเต่าเต่าต่อยมาไม่มีใครช่วยนะ เต่า
เต่ายิ้มหน่อยสิ
ถ้าเลือกต่อยได้จะต่อยใครสามคนนี้
เต่าได้หลอกไฟอาย น้องโดนคนแรก
เต่างอยอ่ะเอาใส่ตรงนี้
นี่นี่อ่ะสาวๆมาแล้วเออเพื่อจะยิ้มอิงครับอิงมาช่วยเต่าหน่อยเต่าจะยิ้มได้สักที
เดี๋ยวใส่
เต่างอย
โอ้ยดูดิเยอะมากเลยอ่ะทุกคน พอโถอันนี้คือป้องเดียวนะครับ เสียดายมากที่ที่ลงที่ดิน
เต่านี่คือเก็บไปด้วยมือสั่งไปด้วยอ่ะรู้สึกว่า
เออเออ เอาไว้เต่าหอมไหม
อย่าเซลเต่าได้ป้าพี่มด
หอมไหมเต่าหอมรถด่วนไหม
เต่าเต่ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเวลาเธอยิ้มอ่ะโลกสดใสขึ้นเลยอ่ะ
เออ
นั่นเตอะ
ยิ้มหน่อยเร็ว
เต่าจะเต่าจะต่อยนะ นอนหล่นนะเต่า
เดี๋ยว
ที่แรกหนูว่าหนูไม่
ทิ้งนอน
เดี๋ยวเต่าเอาหนอนขว้าง
ได้กลับแล้ววันเนี้ย
เต่าเออ
ปากเลย
โดนเต่าต่อยแน่เลย
เต่านอนเฟี้ยงหน้าเลยคอยดูนะ นี่นี่นี่หล่นหล่นครับคือเสียดายนะแสงมนต์นะอันนี้แสงมนต์ก็คือเดี๋ยวต้องไปลวกหรือว่าไปทอดหรือว่ายังไงก่อน
ต้องลวกก่อนนิดนึงค่ะ
อืม
เอาไปเอาไปทอดก็ได้
จริงๆอ่ะมันอังในนี้ก็ได้แล้ว
ค่ะ จะทอดเอาเหรอ
แล้วก็ใส่
เอาไปทำน้ำพริกก็ได้พี่
แสงมง เออไม่คือเนี่ยอังในกระบอกไม้ไผ่คือก็สุกแล้วแค่นั้นแหละแล้วก็ใส่เลย
หมดแล้วเหรอ แท่งแถวนี้ไม่มีหรอ
ค่ะ
ไม่มีมีอันเดียว
ตกตกตกนู่นน่ะมีสี่ห้าตัว
อ่ะนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บต้นต่อไปนะครับก็ได้พอสมควรเลยนะครับแต่ว่า signature คือจะเดี๋ยวจะต้องให้เจ้าสาวไปเก็บใบชาง่ายๆนะครับอันนี้คือเป็นหน้าที่นุ่มๆไปก่อนนะครับ อุ้ย
เฮ้ย
เองสุดจัดเลยไป
สลับก่อน
ได้ต้นหนึ่ง
เสียใจด้วยนะเต่าเขาเลือกเรา
เออ
เอ๊ะ
เออ เต่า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 อย่าหันหน้ามามองพี่งั้น
เอ้า จริงเหรอ
เต่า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 แอบมองส่งสายตาพี่อยู่อิงเข้าใจผิดแล้ว
ฮะจริงเหรอ ไม่ตอบ
เดี๋ยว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 ไปไปที่อื่นครับเต่าจะต่อยเอาเต่าจะต่อยไม่ได้นะเออ
อ๋อ
เก็บไว้อะโอเคไปกันต่อนะครับน้องอิงเดินประกอบเต่าเลยอ่ะ
เราต้องทำงานเออเราต้องเอาคะแนนกับเต่าไว้
เออเต่า
ให้พี่มด พี่มดก็
พี่มดโดนโดนทิ้งแล้วเนี่ยทำไงดีเนี่ย พี่มดทุกวันนี้คือไม่มีคนดูแลนะเต่า อันนี้คือต้นหนึ่งใช่ไหม อย่าเอาเยอะนะพี่ไม่ได้เอาไปขายนะพี่เอามากินนะ
พอแล้วมั้งครับ
แล้วอันนั้นมีหรือเปล่านะ
ไปจับปลาต่อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวทำกับข้าวกินก่อนสาวๆไปกินข้าวเดี๋ยวสาวๆโกรธอ่ะ มีไหมมีไหมพี่เข้าไปดูหน่อย
ค่ะ
คือต้องเข้าไปดูอ่ะอ๋อเสร็จแล้วเหรอ มันจะคุยกับสาวแป๊บเดียวคือโอ้ยมีเว้ยทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มา
แต่ว่าตัวไม่ใหญ่เท่ากับอันแรกอันนี้คือมันมันเหมือนอ่อนๆอยู่โทษนะครับ นี่นี่ สาวๆจะพาไปจับปลาด้วยคิดดูดิเอ้ยหนุ่มๆจะพาไปจับปลาด้วย
ปลาสองมือ
ชุดจับปลาเขาชุดเซ็กซี่ทำใจได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ <laughs> เขาเตรียมมาแล้วอ่ะ เออ
ไม่จับแล้วมั้ง
อ้าชีเอาแล้วเว้ยพอเสร็จซูซี่ไม่จับแล้วเว้ย แต่ว่าต้องกินข้าวก่อนนะจ๊ะไม่งั้นเดี๋ยวสาวๆอุ้ยอุ้ยดูเยอะมากทุกคน
โอ้ เยอะมาก
เฮ้ยดูโอ้ย
อุ้ยอย่าไปตอนตัวมันนะ
ดูนี่มันอยู่ในวุ้นนะเนี่ยโอ้ดูมองมด
โอ้โห
เยอะมากเลยครับทุกคน
เมื่อกี้ในนี้ก็มีเนาะโอ้โห
โอ้ดูนี่ เฮ้ย เฮ้ยกินที่รอกินจริงอยู่ใส่ใส่
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ด้วยไม่ใช่เหรอ
ระวังร้อน มันไหลมารวมนี่หมดแล้วอยู่ข้างๆเนี่ยเออ
อ๋อ
อยู่ข้างล่างข้างล่าง
เอาตัวนี้ก่อนโอ้ทุกคนเยอะมากครับเดี๋ยว เราเอาหนอนใส่ในกระบอกให้เต็มก่อนเดี๋ยวเราจะไปเทแล้วก็ทำอาหารให้ทุกคนได้ชมครับเพราะว่าวัตถุดิบวันนี้คือเราเก็บมาจากธรรมชาติล้วนๆและที่สำคัญเป็นวัตถุดิบจากพื้นที่ล้วนๆนะครับไม่ไม่ไม่ซื้อนะนอกเหนือจากไอ้พวกเครื่องปรุงนิดหน่อย
โอ้
อือหื
เครื่องปรุงก็ไม่ซื้อนะส่วน
โอ้โห
อ
มากก็เก็บจากตามสวน
ใช่ดูคือเก็บไม่หมดอ่ะมันอยู่ในในหลืบอ่ะโอ้โหปองนี้เยอะมาก
โอ้ดู
เก็บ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 
มันตกก็ให้มันเป็นผีเสื้อ
มันไม่เป็นหรอกมัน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 ตายก่อนมดจะกินมันเออ
มันตายกัน ตาย
เนี่ยมดเนี่ยมดเนี่ยจะกินมันเนี่ย <laughs> อันเนี้ยหนอนเนี่ยต้องเอาไปทำให้สุกยังไงอะเอาไปอังไฟหรือไปนึ่งหรือไงทำให้สุกก็คือใช้ได้เลยยำลงกับใบชาได้เลยอ๋อ
ใช่ค่ะค่ะ
ง่ายมากนะ
แค่น้ำมันลวกก็ได้ละ
จริงๆไม่ต้องลวกก็ได้คืออังเงี้ยเลยปุ๊บแล้วก็ไม่ไผ่แล้วก็เทใส่ยำเลยนะ
ค่ะได้ค่ะ
คุณค่าทางอาหารครบ
โอ้ย
หรือว่าจะกินดิบอ่ะกินดิบไปไหมเนี่ย
พวกผมไม่กินนะครับ
ใคร
เอาเหรอไม่กินหนอน
เอาทำไมไม่กินรสหนอรสด่วนนะ
เฮ้ย แล้วมาหาได้ไงไม่กินหนอนนะไม่เข้าใจอ่ะ
กินสุกนะครับ
กินดิบนี่ไม่ได้ครับสุกไม่ได้เหรอ
อ่าไม่กินดิบ
ก็จะทำให้สุกก่อนแล้วค่อยเอาไปย่าง
อิง
เขาแพ้แบบนี้ไม่ใช่สเปคเรานะ
<laughs> หนูหนูบ้านนี้ใจไม่ถึงไม่ผ่านเกณฑ์ละ เออนะอันนี้นี่สาวสาวสาวเมืองเมืองแปลเข้าใจถึงนะเออ
แต่เรา เราเราก็ไม่กินดิบนะ
เขื่อนเขื่อนแต่หน้าครับ
เถื่อนแต่หน้านะแต่ใจนี่ไม่เถื่อนนะ เอาแล้วเว้ย
รู้สึกเจ็บอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอิงขึ้นมาบ้านไทยบ่อยพี่ขี้เกียจมาส่งเรามาเองนะเดี๋ยวก็ให้เขามารับนะ เออนะก็เดี๋ยวได้ได้หน่อยพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศที่ว่า
เขากลับมาแล้วอ่ะ มา
เอ่อทำอาหารดีกว่าเนอะเก็บใบชาหมดหรือยังนุ่ม
เดี๋ยว
ไปไปงั้นก็ไปดีกว่าป่ะเอาแค่พอกินพอ
เขาบอกว่าอยู่ข้างในอีกค่ะ
ค่ะ
เขาบอกหมดแล้วเราก็กลับสิถ้าเกิดไม่หมดเราก็จะไปดูต่อหมดแล้วใช่ไหม ดูดูไว้ มดไม่ยอมโอ้โหมดไม่ยอมมดมดมดจริงว่ะ
ฮะ
เอาอย่าให้เหลือมดอย่าให้เหลือ
ไม่เหลือค่ะ
นี่นี่เหลือมันเกือบสิบตัวครับนะ อ๋อมีดใช้ดีมีดมีดใครเนี่ย
มีพี่แม็กค่ะ เออน้องแม็ก
มีดเมืองเหนือเออ
แม็กหรือว่า นั่นแหละรุ่นเดียวกัน
มงคลมงคลมงคลมีดเมืองเหนือใครสนใจก็ได้ครับนางเอกผมมีประจำจำตัวคนละเล่มเห็นป่ะ
ใช่ค่ะ
เออนะ
มันต้องมีค่ะ ของมันต้องมีค่ะ
เออของต้องมีนะเออ
เรายังไม่มีอ่ะทำไงอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้จ้ะ <laughs> โอ้โหแซงมน
ค่ะ
อันนี้เตรียมเครื่องเทศเตรียมวัตถุดิบไปทำอะไรที่ไหนอะ
เดี๋ยวจะเอาไปทำอาหารค่ะคือเดี๋ยวจะเอารสด่วนนะคะ
เออ
มายำกับใบชาสดค่ะ
ได้จ้ะอ่ะปิดแล้วตอนนี้คือเรามาไล่ชาใครอะ
ค่ะ
ไปช่วย
อันนี้ไร่ชาของคนในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ
ก็คือสามารถ
ของชาวบ้านสามารถยืมใช้สถานที่ได้เพราะเราเป็นคนในหมู่บ้าน
อ๋อก็คือบนเถียงนู่นนะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อได้จ้ะ
เราจะทำรถด่วน
ยืมใช้สถานที่ช่วง
แต่ว่าจะเก็บชาที่ไหนเอ่ย
เดี๋ยวเก็บตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ก็นี่อันยอดอ่อนๆนี่คือกินได้เลย
อ๋อครับป่ะ
ค่ะ จะกินสดๆก็ได้ค่ะ อันนี้สามารถเขาเรียกว่าระงับกลิ่นปากได้แล้วก็
อ๋อกินสดน้ำกินปาก
โอ้ยแบบนี้พี่
ใช่
เออ
อุ้ยเนี่ยสวย
มดต้องกิน
มดมดต้อง
มากอะ
บำรุง
กินแล้วแหละ
บำรุงฟัน
เอ้า หมายความว่าไงอะ
บำรุงฟันค่ะ
มาลงฟันมาลงฟันฟันได้แข็งแรง
นี่ค่ะ นี่คือยอดอ่อนนะคะ อันนี้คือเด็ดกินได้เลยนะคะ
อ๋อ อ๋อพี่ลองดูมันขมไหม
อร่อยอันนี้คือชาเขียวค่ะ
ว่าที่เขากินชิมไอชาเขียวที่นี่เขาไปชงทำชาเขียวนะ
ใช่ค่ะ อันนี้สามารถเอาไปดัดแปลงทำชาหลาย ๆ อย่างค่ะ ชาโออิชิก็ได้ ชาหอมหมื่นลี้พวกนี้มาจากต้นชาพวกนี้ค่ะ
อืม
ส่วนถ้าจะเอาทำชายอดน้ำค้างนะคะ ก็คือต้องมาเก็บเฉพาะตอนเช้า ๆ ตอนในฤดูหนาวเท่านั้นค่ะ
อ
อ๋
ตอนที่มี
ืม
อ
น้ำค้าง ใช่
แต่รสชาติมันหอมดีนะยอก
อืม ใช่หลักการแน่นมากได้ความรู้ได้
ไอ้น้ำค้างอะ
ใช่ค่ะ
มากับคนบ้านรักไทย
ค่ะ
นี่หนุ่ม
เดี๋ยวให้สาวๆเก็บชาแล้วก็ไปทำอาหารบนเทียนนู้นใช่ไหม
ค่ะ
นะครับก็เนี่ย
หนุ่ม
หา หาดอกชาอยู่
หนุ่มๆคืออะไรอ๋อหนุ่มๆนะอะดอกชาเอามาทำอะไรอ่ะจะแนะนำอะไรพี่
หนุ่มๆไปรอที่อ่าง อ่า ดอกชาเดี๋ยวเราจะเอาตกแต่งจานค่ะ ดอกชานะคะ
อ๋อ
ถ้าเอาไปตาก ตากให้แห้งแล้วก็เอามาชงกินนะคะ สามารถช่วยชะลอความชราได้ แล้วก็บำรุงผิวพรรณ
โอ้โหพี่อันแน่ต้องกินแล้ว
<laughs>
ก็นี่ไงมากินนี่ไง
อันนี้สำหรับ สาวๆค่ะสำหรับสาว
เนี่ยทีหัวเราะใหญ่เลยเออแต่มันจ้าอย่าพูดเรื่องชลงชลาบ่อยจ้ะคนดูไม่ชอบจ้ะคนดูพี่
อ๋อ
คือตอนเนี้ย
รุ่นพี่นะเลยจ้ะ
ไม่มีแบบ
ค่ะ
กินแล้วแบบทำให้หัวเข่าแบบเสื่อมสภาพแบบช้าลงเหรอ
ไม่ไม่มีจ้ะหัวเข่าพี่แข็งแรงดีจ้ะ
อัน อันนี้มันมีสมุน เป็นสมุนไพรของจีนตรงนี้มี
อืม
เออนะ
มีเยอะนะคะไม่ใช่แล้วหรอกถามให้
แสง
ต้องไปหาเก็บอีกที
พี่อันแน่ เผื่อ
ใจพูดเขาคุยไม่รู้เรื่องแล้ว
อ๋อ
เขาเมาชาแล้ว
เอาเอาชา
เขาเมาชาแล้วไป หัวเราะไม่อยู่นี่คือเมาชาแล้วครับทุกคน
กินไปใบเดียวนะ
หัวเราะทั้งวันทั้งคืนอะงานเนี้ย เราเดินทางมาถึงกระท่อมกลางไร่ชาครับที่ น้องแสงมนต์จะทำกับข้าวให้เราน้องอิง
ๆค่ะ
กรุณาเทหนอนออกมาโชว์ท่านผู้ชมหน่อยครับว่าจะพอได้จานได้ถ้วยได้หม้อได้อะไรหรือเปล่า นะนี่ครับนี่
ได้กินทั้งหมู่บ้านแน่นอนค่ะ
เออจ้ะ คือเอามาแค่สองต้นนะครับทุกคนดูเดี๋ยวอิงจะเทดู
ทุกคนดูดู
โอ้โห
ดู
อย่าให้ได้อิงถือบ่อยๆครับเดี๋ยวจะหายมากไปกว่านี้ครับเมื่อกี้เห็นกินหนอนสดตลอดทางเลย โอ้ดูทุกคนเยอะมากอ่ะ
ร้อนแล้ว
ตอนนี้น้ำร้อนแล้วครับนะเดี๋ยวจะเอาสาวๆไปลวกในน้ำ
โอ้มาขึ้นมา
ไหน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  อันนี้มันคืออาหารนะต้องบอกทุกคนก่อนเพราะว่าต้องทำให้สุกถ้าไม่ทำสุกก็คือจะกินไม่ได้ครับแล้วหนอนเนี่ยก็คือถ้าทำสดๆมันก็จะมีโปรตีนและมันก็สะอาดนะเพราะฉะนั้นแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเราดูเป็นความรู้นะครับ
ค่ะ หนอนไม้ไผ่
หนอนไม้ไผ่จ้านี่ทำในไร่ชาเลยครับนี่เอ้า
รถด่วน
นะ เดี๋ยวจะ ทำให้มันสุกก่อนนะครับ โอ้โหนี่หนอนยืดด้านมด
ยืดแล้วค่ะ
อย่างนี้คือมันสุกใช่ไหม
สุกแล้วค่ะ
โอ้ยมดเป็นคนเก่งขนาดรู้จักหนอนยืดด้วยนะ
<laughs>
เซียนหนอน
เซียนเซียนหนอน จับหนอนบ่อยอย่างเงี้ยแหละ
เนี่ยมันสุกแล้วเนี่ย
อันนี้คือเดี๋ยวจะเอาน้ำออกแล้วจะผสมกับไอ เครื่องยำใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวดับไฟให้เขาก่อนนะคะ
มาแบบอย่างนี้เลย
จ้า
ไม่ลวกเห็ดเหรอ
โอ้
นะ
มามามา
ต้องลวกเห็ดไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเขาจะ เขาจะไปยำในนี้เลย
ไม่ลวกไม่ลวก
เห็นมันแช่ไว้ละมา
ใช่
อุ้ยร้อนร้อน
เดี๋ยว ปิดไฟ
นะเขาจะดับไฟนะครับ
จีเขาปรุงงาก่อน
มีอ่ะ
ไม่มี
อ๋อไม่ได้มาเหรอ
ไม่มีเด็กกินหมดแล้ว
อ๋อ
มาเขาเขาปุ๊กงามาครับนะหมดแล้วอ่ะดับไฟก่อน
ดับไฟให้เขาก่อนนะคะ
นี่ดับไฟให้เป็นในตัวนะครับ เก่งจังเลยพระเอกช่องมาแล้ว
<laughs> หมดว่าเก่ง
กินเก่ง
กินเก่งดูตัวก่อน คนดูแซวแล้วอะ
ตัวไม่เท่าเดิม
ตัวไม่เท่าเดิม
น้องมดแต่ตัวไม่มดนะ
เออ อ่ามาดูการทำอาหารครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เตรียมมาแล้วก็จะมีอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าเห็ดอะไรเนี่ยน้องแสงมน
อันนี้คือเห็ดหูหนูขาวค่ะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นส่วนผสมที่สำคัญที่จะใส่ในยำใบชาสดนะคะ
ครับ
ค่ะ
พี่ขออันนี้ได้ไหม
อืม แล้วก็ชาเมื่อกี้ก็คือก็จะเอามาซอยเนาะ
ค่ะ ซอย
ซอยแล้วก็จะใส่ในยำเนาะ
ใช่ค่ะ
ปรุงได้เลยเนาะ
ค่ะ อันนี้คือเราซอยเสร็จแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้คือชาที่เราซอยเสร็จแล้ว
อืม
ครับ
เดี๋ยวก็ใส่เลยนะคะ
ใส่ไปให้หมด
อืม
แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราหั่นนิดนึง
อ่า ได้โอเคนี่ก็คือ ให้ธนูก็หั่นเข้าไปเลย
ค่ะ
อันนี้เทเลยไปไหม
เทเลย
อันนี้มันจะเป็นหอมแดงหรือเปล่า
เท อัน ใช่ค่ะอันนี้หอมแดงกับกระเทียมเทเลยนะคะ
หอมแดงกับกระเทียม
อืม
เทเลยนะคะ
ส่วน
ก็
อันนี้ก็พริกค่ะ
ที่ที่ตำไว้
อ่าพริกสด
อย่าแซ่บเกินนะ
อ๋อใส่หมดแล้วอย่าแซ่บเกินนะ
สารวะเขากินเผ็ดมดกินเผ็ดไม่เท่าสารวะเลยอ่ะ
ใช่
จริงเหรอ
จริง
แข่งกัน
เดี๋ยวจะให้กินเผ็ดแข่งกันกับน้องนี่แหละ
อืมน่ากินมากเลยอะ
มาดูหน้าตาก่อนเดี๋ยวจะยำให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งกินกัน
อันนี้สูตร
กินอยู่นาน
สีชาวสูตรชาวจีนนะ
อันนี้ต้องใส่อะไรอีกไหมเครื่องปรุง
เดี๋ยวใส่เกลือแล้วก็ผงชูรสค่ะ
แค่นั้นเองเนาะ
อืม
ค่ะ ต่อไปจะใส่ผงชูรสนะคะ
อ่ะปรุงเครื่องนะครับ
โอ้โห
อืม
ผงอร่อย
ผงอร่อย
คือนอกจากจะกินเผ็ดแล้วยังกินกินกินคนชรสเยอะด้วยนะครับ
ค่ะ
เขาเน้นเค็มคนนี้ก็เน้นเค็ม
ต่อไปก็เกลือนะ
เกลือนะ
เบาๆนะคะ
เดี๋ยวปรุงทีหลังได้นะคะ
ค่ะ
อย่างนี้มะนาวไม่มีอ่ะเปรี้ยวๆอ่ะ
คนเลยเหรอ
มะนาวไม่มีค่ะ เราจะใช้อันนี้แทนค่ะ
เอาเอามาดูหน่อย
อัน
อ๋อ
นี้เขาเรียกว่า
ส้มปล่อยป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าลูก
มาตูมาไหนไหน
หมาก หมักว่าวแหงภาษาไทยใหญ่นะคะ
อ๋อหมักว้าวแฮงภาษาไทยใหญ่
ภาษา ภาษาไทยใหญ่
มันจะเปรี้ยวๆใช่ไหม
ค่ะ
ลูกมันจะเขียวเขียว
มะตูมเปล่า
ใช่ ไม่ใช่มะตูม
มะปราง
ลูกมันเขียวเขียวเหมือนอ่ามะละหวานอะค่ะ
ค่ะพี่
มาลาหวานแต่ไม่ใช่นะอ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะคะ
ไทยใหญ่เรียกหมากว่าว
ส่วนภาษาจีนนะคะ เขาจะเรียกว่า อะไรนะ หมูกวา
หมูกวานะอ๋อ
กวาค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันแทนเพราะว่ามันเปรี้ยวมาก
เปรี้ยวนะ
ค่ะ
ผมว่าส้มปล่อยอ่ะอิงไม่ใช่หรอ
อืม
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ส้มปล่อยจะอีกแบบหนึ่งค่ะพี่อันนี้ลูกมันจะเหมือนมะระหวานกลมๆค่ะ
เหรอ เหรอ
อืม
เพิ่มความเปรี้ยวด้วยไอ้นี่ครับนะที่น้องบอกนะ ดูนี่ครับน่ากินมาก เดี๋ยวกินข้าวตรงนี้ครับ
พริกหายไปไม่รู้
พริกน้อยไปเลยเนี่ย
น่าจะต้องเติมเกลืออีกอะ
ชิมเอาแล้วก็เดี๋ยวค่อยค่อยตั้งวงนะครับ
อ่ะเดี๋ยวหนูเอานี้ทำเอา
มันต้องอย่างนี้โถ่เอ้ยของจริง อะไรเนี่ยสาวชาวดอยนะเนี่ย
ผมไม่รู้
มาดอยตรงนี้ก็แพ้ดอยตรงนี้ <laughs> ดอยรักไทยหมดค่ะ
เออ มันร่างไทยนี่คือเขาเต็มที่เลยนะเรื่องการทำอาหารนี่รสชาติต้องเข้มข้นอ่ะ
นี่พี่เขาสับแบบนี้เลยพี่มด สับตะไคร้ตัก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 
เหรอ
ปั๊บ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 เลยซอยแบบรัวๆ
เมื่อวานท้องแข็งไม่ได้
อีกอิงนี่คือหมด
อ่ะลองชิมดูนะคะ
ชิดซ้ายอ่ะ
รูปเลยอ่าชิมชิมชิมสาวๆชิมก่อน
พี่พี่มดชิมดู
เอามาชิมอยู่อิงชิมดู
ชิมจะเลย
น้ำลายไหลว่ะ หนอนสดๆมาแล้วเว้ย
ชิมดูว่ามีเกลือไหม
โอ้
โอเค
เดี๋ยวพี่มดเสียได้
อ่าอย่าให้หล่นนะจ๊ะตัวละสิบบาทจ้ะ มันไม่กินหนอนเว้ย อิง
ไม่มีเกลือใช่ไหม
ก็ได้เปรี้ยว เกลือนิดนึง
เกลือนิดนึงอ่ะโอเคตามนั้นครับปรุงรสเดี๋ยวเจอกันนะครับ จานใบไม้ครับอะไรอิงอิงหัวเราะอะไร
อันนี้แหละ
อะไร
หอมชาเหรอ
อันนี้ชา
ค่ะ
อัน
อิงหอมชาว่ะ ทำไมคืออะไรอิงอิงเส้นตื้นว่ะ
อะไรอะ
พี่อิงหัวเราะอะไรคะ
ไม่เข้าใจอะไรวะนะเฮ้ยอิงเมาชาว่ะทุกคน
อะไรอะ
ว่ามา
ค่ะ
อะไร
หัวเราะอยู่นี่ก็หัวเราะอะไรอ่ะ
ไม่ ไม่มีอะไรค่ะน้องหิวแล้ว
อ๋อ
หิวแล้ว
<laughs>
อะไรของเขาเนี่ยสาวบ้านนี้
ใส่แล้วนะคะ
เอาเลยจ้ะ
โอ้โห
จานใบไม้ น่ากินมากเลย อิงเป็นอะไรวะเนี่ยอิงเมาชาไว้ไม่ไม่ดูอิงแล้วไม่คุยอิงแล้ว นี่เดี๋ยวจะกินข้าวนะ ข้าวเตรียมมาครับกินแค่พออิ่มเพราะว่าเรามีเมนูที่เด็ดกว่านี้ไงถ้ากินเยอะไปเดี๋ยวจะไม่เจอเมนูเด็ดของ สาว ลาวานะครับอะไรของเขาวะเนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะเปิดการกินข้าวนะครับให้แสงมนต์เป็นคนเปิดก่อน
อ๋อได้เลย
เป็นอาหารประจำท้องถิ่นของแสงมนต์แสงมนต์ต้องกินให้ดูก่อน
นี่นะคะ
เออนะ คนละคำครึ่งคำครับเดี๋ยวจะได้ล่ำลากันไป เออ เป็นไง
อะไรอะอร่อย
อิงเอาอิงเอา อิงกินน้ำลายหลายรอบแล้วมดเอา อิงหัวเราะไม่หยุดอย่างนี้เลยหัวเราะทั้งวันอ่ะ
กินใบชาสิ
เออเป็นเป็นชาจริงนะ
ใบชาค่ะ
เออ
อืม
นี่นี่เออ
รสด่วนหวานมากเลยค่ะ
จริงอ่ะ
ค่ะ
จริงค่ะ
อืม
หวานมาก
อ่าโอเคผมจะลองชิมนะครับ
อือหือ
ชอบ
ลองกินก่อนนะไม่เอาข้าวนะนี่คือขอขอคำเต็มๆนะ
อร่อย
ทุกคนดูนี่รสด่วนนะครับแล้วก็ข้าวเห็นไหมเอ้ยแล้วก็ไอเนี่ยพวกเครื่องเทศ อือหือ อืม เปรี้ยวเค็มมัน เผ็ดอร่อยว่ะ อร่อยนะ รสด่วนอร่อยครับมันมันรสด่วนมากเลย มันยิ่งกว่าใส่ถ้วยอ่ะ อืม อืม
อร่อย หอมใบชาด้วยค่ะ
อืม กรุบกรุบเลยอ่ะ
คนผ่าไม่ได้กิน
อืม เดี๋ยวไม่รบกวนเวลาน้องๆดีกว่าเราจะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นกัน นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องแซมมอนมากเลย
ค่ะ
นะก็ไปติดตามน้องแซมมอนได้ที่ช่อง
น้องมน Channel ค่ะ
อ่าน้องมน Channel นะอย่าลืมติดตามนะครับใน
ค่ะ
YouTube เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณน้องอิงมากเลยนะสองงามตามท้องเรื่องนะครับที่หัวเราะได้ทั้งวันเลย น้องมดด้วยนะ
ค่ะ
น้องมดสารุกินแซ่บไปติดตามน้องด้วยก็น้องก็จะเริ่มมาเข้าคลิปแล้วนะ
ค่ะ
แต่ว่าต้องแต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่นะ
เอออย่าเพิ่งเบื่อน้องนะ
<laughs> นะแล้วก็ขอบคุณมีดเมืองเหนือด้วยที่น้องมดเอามาใช้เนาะ
ได้ค่ะ
สนใจก็ดูในเพจมีดเมืองเหนือนะครับเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ อ่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันกิจกรรมหน้าครับสวัสดีครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ไปแล้วกินข้าวก่อนนะครับอร่อยมาก อุ้ยไม่เคยเห็นเขาเลี้ยงหมูป่าแบบนี้อ่ะ
อันนี้เจ้าแรกค่ะ
เหรอ
เจ้าแรกค่ะ ปกติไม่ค่อยเห็นมีใครเอามาเลี้ยง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่จะดูมดจับไก่ไก่ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ยโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไก่ดำเพลงนะพี่มด
ในในแถวนี้ก็คือว่าราคาโลนึงก็ประมาณอยู่ที่ร้อยห้าสิบถึงร้อยเจ็ดสิบครับ
โอ้